สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัว loadout ที่ใช้ลุยถ้ำแมลงกัน ชิ้นแรกเลยผมให้เป็นตัว Grenade Launcher นะ เพราะว่ามันยิงเป็นกลุ่มควบคุมได้ดี แล้วก็เวลาเกิด Bug Breed เนี่ยเราก็สามารถยิงอัดเข้าไปได้ และสำหรับแมลงที่ดำดินเนี่ยเราก็ยิงอัดเข้าไปได้ด้วยนะ เพราะว่าแมลงที่ดำดินมันต้องใช้พวกอาวุธเป็น Explosive โจมตีครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ Explosive ใช่ไหมมันก็จะได้เข้ามาหาเราแล้วเราทำอะไรไม่ได้ไงทำให้เราเสียตำแหน่งเสียจุดยุทธศาสตร์ไปด้วยนะ คือสำหรับผมว่าไอตัว Grenade Launcher เนี่ยมันเล่นง่าย ในถ้ำมันก็ยิงอัดรูเข้าไปได้นะ เกิด Bug Breed ก็ยิงอัดเข้าไปได้นั่นเองนะดังนั้นอาวุธชิ้นแรกผมเลยให้เป็น Grenade Launcher ต่อมาก็จะเป็น Supply Pack นะครับ เพื่อเอามา support ตัว Grenade Launcher เนื่องจากกระสุนน้อยนะ ถ้าเรามี Supply Pack เนี่ยก็คือจะทำให้เราใช้ Stim ได้มากขึ้น แล้วก็มีระเบิดมือมากขึ้นด้วย ก็เหมือนตัวเรามัน sustain มากขึ้นอ่ะ ผมว่านะมันเล่นได้นานขึ้นอึดขึ้นด้วยนะ ส่วนชิ้นที่ 3 ผมแนะนำให้เอาหุ่นไปก็เพราะว่าสำหรับด่านถ้ำเนี่ยหุ่นมันเคลียร์ง่ายสุดละเคลียร์ในโพรงอะเอาหุ่นไปเคลียร์ในโพรงแล้วก็หุ่นก็จะยังสามารถใช้ยิงสู้กับตัว Dragon Roach ได้นะไอตัวบินบินอ่ะเอาหุ่นมามันคุ้มอ่ะมันใช้ได้ 2 ส่วนนะก็คือเอาลงถ้ำกับยิงป้องกันตัวบินบินได้นะ ในส่วนของอันสุดท้ายคือผมใช้ Orbital Rail Cannon Strike นะ เอาไว้ยิงตัว Dragon Roach นะครับ มันการันตี kill นะอันเนี้ยยิงนะเดียวตายเลย แต่มันข้อเสียก็คือ cooldown นานหน่อยแต่สำหรับเรานะเราเล่นแล้วแบบรำคาญอะไอตัว Dragon Roach ที่มันบินพ่นไฟไปมานะถ้าจะเอาอันนี้เก็บมันผมว่ามัน clean สุดแล้ว มันการันตีตายเลยก็ แต่มันอาจจะต้องมีเพื่อนช่วยด้วยนะ เพราะว่ามัน cooldown นาน ถ้าโดนลุม2ตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเกมมันคล้ายๆบีบเราอยู่แล้วนะ บีบให้เราเข้าถ้ำอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าออกนอกถ้ำก็จะเจอตัวมังกรใช่ไหมแล้วก็เจอตัวนกแล้วก็ยังมีหนอนอีก มันจะบีบให้เราเข้าถ้ำนั่นแหละในด่านพวกนี้นะสำหรับอาวุธชิ้นที่4เนี่ยผมไม่บังคับนะ แล้วแต่จะเอาความถนัดเข้าไปแล้วกัน แต่ถ้าอยากลองใช้ตัว Rail Cannon ก็ได้นะครับ มันเก็บง่ายสุดนะ มันเก็บไอตัวบินง่ายสุดตัว Dragon Roach ง่ายสุด ก็เอาไปลองเล่นเอาไปลองใช้กันดูครับ เพราะผมจากที่ลองมาผมว่า build นี้มันก็เล่นสนุกดีแล้วก็ยืนได้นานด้วย จะบอกว่า build นี้ไม่ต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมมากมันดูแลตัวเองได้นะ build เนี้ยก็สำหรับคนเล่นโซโล่หรือไปแจมเข้านะ ผมว่ามันก็โอเคดีสำหรับคลิป loadout ลุยถ้ำแมลงก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ไว้ติดตามข่าวสารเกม Helldivers ได้ใหม่ ถ้ามีอัปเดตหรือมีเทคนิคอะไรใหม่ๆผมจะเอามาลงให้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ